คลิปแนะนำค่ะ ถ้ายังจำกันได้รอบที่แล้วเอวแม่ค้าอยู่ที่ 33 นะคะ ครีมที่แถมมี 2 แพ็กเกจนะคะ แพ็กเกจเดิม 80 กรัม แพ็กเกจใหม่สีดำ 70 กรัมค่ะ ทาครีมบางๆก่อนใส่สายรัดทุกครั้งนะคะ คุณลูกค้า เปิดกล่องครั้งแรกลูกค้าบางท่านอาจตกใจนะคะ เปิดออกมาทำไมไซส์เล็กจังทาบๆดู อุ๊ย จะใส่ได้ไหมเล็กมากๆเลย ใส่ได้แน่นอนค่ะ คุณลูกค้ามาดูกัน ใส่ให้ถูกวิธีนะคะ แบบนี้ใส่ไม่ได้จ้าลูกค้าจ๋าต้องใส่แบบนี้นะคะ ค่อยๆดึงลงเรื่อยๆค่ะ ลูกค้าที่ต้องการเก็บทรง เก็บพุง เป๊ะ กระชับ แต่ไม่ต้องการแน่นมากนะคะ แค่ต้องการเก็บพุงเท่านั้น และต้องการเสริมบุคลิกภาพลดอาการปวดหลัง แต่เป็นสายชิลๆใส่สบาย แนะนำลูกค้าเลือกไซส์ที่พอดีกับรอบเอวของตัวเองจ้า แล้วพอเอวลดลงลูกค้าก็ค่อยๆ ขยับตะขอเข้าเรื่อยๆได้นะคะสำหรับลูกค้าสายฮึบสาย strong สาวมั่น ต้องการลดเอวเร่งด่วน แนะนำให้เลือกไซส์ที่รอบเอวเล็กกว่าเอวปกติ 1-3 นิ้วจ้าไม่แนะนำให้อ้างอิงจากไซส์กางเกงนะคะ